สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างโปรโมชั่นยิ่งซื้อยิ่งลดของ Lazada กันนะครับ หรือว่า Flexi Combo ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาสู่ Seller Center ระบบหลังบ้านของร้านเราเช่นเคยนะครับ เข้ามาสู่หน้าจอนี้นะครับ หน้าแรกของ Seller Center นะครับ มาที่เมนูนี้นะครับ โปรโมชั่นครับ โปรโมชั่นแล้วก็เลือกยิ่งซื้อยิ่งลดครับ เข้ามาที่เมนูนี้เลยครับ ยิ่งซื้อยิ่งลดเพื่อเข้ามาสร้างโปรโมชั่นนะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาสร้างโปรโมชั่นใหม่นะครับ เลือกตรงนี้เลยนะครับ สร้างโปรโมชั่นใหม่ครับ ตรงนี้ก็จะให้ใส่ชื่อโปรโมชั่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระยะเวลาที่โปรโมชั่นเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ถึงวันที่สิ้นสุดของโปรโมชั่นนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจำนวนโปรโมชั่นที่ต้องการสร้างนะครับ ตรงนี้จำนวนรายการสั่งซื้อเมื่อถึงจำนวนกี่ชิ้น ตรงนี้มูลค่าการสั่งซื้อเมื่อสั่งซื้อจากราคาเท่านี้จะลดกี่บาท อะไรประมาณนี้ครับ เอามาที่ชื่อโปรโมชั่นเลยครับ ผมจะ ตั้งชื่อว่ายิ่งซื้อ ยิ่งลด 3% วันที่เริ่มโปรโมชั่นนะครับ วันนี้วันที่ 10 มกรานะครับ เริ่มวันนี้นะครับ 10 มกรา สิ้นสุดอาจจะเป็นเดือนมีนาครับ ตรงนี้เป็นเวลานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:50 นะครับ ผมจะให้โปรโมชั่นเริ่มประมาณ 2 ทุ่มนะครับ เราก็เลือกตรงนี้เป็น 2 ทุ่มครับ แล้วกดโอเคได้เลยนะครับ ตรงนี้จำนวนโปรโมชั่นที่ต้องการสร้างนะ ผมจะสร้างสัก 100 นะครับ ตรงนี้จำนวนรายการเมื่อสั่งซื้อ 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้นนะครับ ส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าส่วนลดเป็นเงินสดก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวนี้ครับ เมื่อมูลค่าการสั่งซื้อถึงนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นประจำนะครับ เพื่อนๆจะใช้ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ผมใช้มูลค่าการสั่งซื้อแล้วก็ลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าจะลดเป็นเงินสดก็ได้ ส่วนผมวันนี้ใช้เป็นส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อมูลค่าการสั่งซื้อถึง 1,000 บาท ผมจะลดให้ลูกค้า 3% นะครับ ตามที่ชื่อโปรโมชั่นที่ผมสร้างขึ้นมาครับ ยิ่งซื้อยิ่งลด 3% สั่งซื้อ 1,000 ลด 3% นะครับ ตรงนี้โปรโมชั่นนี้สามารถใช้ได้กับสินค้าทั้งร้านหรือว่าเฉพาะบางสินค้านะครับ ถ้าใช้กับสินค้าทั้งหมดเพื่อนๆก็เลือกตรงนี้เลยนะครับ ทั้งร้าน ถ้าเฉพาะบางสินค้าเราก็เลือกตรงนี้ครับ เฉพาะบางสินค้าครับ เมื่อเราตั้งค่าโปรโมชั่นทุกๆอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เรา ตั้งค่าตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ ยิ่งซื้อยิ่งลด 3% นะครับ เพื่อนๆกดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากกดยืนยันแล้วระบบจะทำการ เด้งมาที่หน้านี้นะครับ เพื่อให้เราเห็นนะครับว่าเรา สร้างโปรโมชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าวิธีเช็คง่ายๆเรามาที่หน้านี้นะครับ โปรโมชั่นแล้วก็มาที่ยิ่งซื้อยิ่งลดอีกครั้งนะครับ เข้ามาเช็คว่าโปรโมชั่นเราได้ถูกสร้างขึ้นหรือยังนะครับ เนี่ยครับ โปรโมชั่นที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ยิ่งซื้อยิ่งลด 3% ได้ถูกสร้างขึ้นแล้วนะครับ เริ่มต้นวันที่ 10 เดือน 1 สิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคมนะครับ ผมเลือกเฉพาะบางสินค้านะครับ ส่วนลดจะเป็น 3% นะครับ เพื่อนๆสามารถปิดการใช้งานหรือเปิดการใช้งานที่ตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเข้ามาแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ สำหรับการตั้งค่าโปรโมชั่นยิ่งซื้อยิ่งลดก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถสร้างโปรโมชั่นอื่นๆได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าสร้างยิ่งซื้อยิ่งลด 3% แล้วจะสร้างได้แค่แคมเปญเดียวเราสามารถสร้างได้ไม่จำกัดแคมเปญเลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถสร้างโปรโมชั่นยิ่งซื้อยิ่งลด ได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ เข้ามาดู แคมเปญสำหรับการสร้างโปรโมชั่นยิ่งซื้อยิ่งลดนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้าครับ ขอบคุณมากๆครับ